เดือดระอุเพราะเวทีนี้ไม่พักยก เพราะนี่คือสังเวียน The Fight ชี้หน้าท้าชก ไม่ต้องพูดอะไรก็สัดกันไปเลย เวียงหมัดกันให้สนั่นมันเดือดจัดมันนักรบเดี๋ยวกูจะจับมึงเคี้ยวเป็น snack cause swag move your ass so fast ส่งมึงเข้าห้องดับจิตไป take a nap 'Cause I'm a fucking real one I'm gonna beat up your ass แบบว่า fucking well done ถ้าปอดแหกก็ get the fuck out of here 'Cause we gonna fight the king of this year จริงๆหรือชายยดีมีจนก็ต้อนรับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Fight ชี้หน้าท้าชกมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
บังมีนยาซาชิครับ
บังมีน
ยาซาชิครับ
ยาซาชิมาจากไหนครับ
สปสายไหมครับ
สปสายไหมขอเสียงกองเชียร์สายไหมหน่อยเร็ว
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยมาคนเดียวด้วยโอเคเอาใจช่วยครับขวามือชื่ออะไรครับ โดงโดงมาจากไหน โดงมากระป๋องแล้วป๋องใครวะ ป๋องอะป๋องอะ อ๋อป๋องป๋องเอ่อเสือใช่ไหมไอเสือ เอ็ม วัน Academy นี่เองขอเสียงป๋องหน่อยเร็ว โอเคมาเจอกันในกติกาอะไรครับวันนี้ มวยสากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับผมย้ำนะฮะไม่หันหลังให้คู่ต่อสู้ไม่โจมตีท้ายทอยสำคัญมากนะครับอันตรายและการจับห้ามโจมตีมีน้ำใจเป็นนักกีฬาตลอดการต่อสู้โอเคพร้อมครับผมครับ
ด้านหน้าใส่เสื้อสีแดงบางมีสายไหมบางเหนือบางมีบางมียังไงบางมีบางมี โด่งปลากระป๋องเนี่ยใส่ถอดเสื้อแล้วผมบางมีมาถึงโอ้โหสายตาที่อย่างไรเดียวมองซ้ายขวาบางมีบางมีสายไหมหนึ่งสองยังไงบางมีบางมีตัวเล็กกว่าแต่ใจใหญ่กว่าโอ้โหเชิงมวยไม่ธรรมดาบางมีนะโอ้โหเดินเดินแต่ก็รู้แล้วโอ้โหงานดูงานนอกแล้วโอ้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 จังเลยบางมีบางมีบางมีมีสายไหมบางมีสายไหมยังไงโอ้โหดูเชิงมวยนี้โอ้โหบอกเลยว่าคนมีครูเด็กมีครูคนมีของเด็กมีของนะโอ้โห บอกเลยว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาดูเชิงมวยแล้วเนี่ยบางปีเนี่ยตัวเล็กนะแต่ใจใหญ่โอ้โหยังไงยังไงโด่งโด่งสิบบังยังไงโด่งสิบบังโอ้โหโด่งปลากาป๋อนี่โอ้โหโดนนวดอยู่ตอนนี้บางมีบอกเลยว่ามาเสือเสือตู้เหลือเกินนะบางมีเนี่ยนะโอ้โห หมาที่เชิงมวยไม่มีนะแต่โอ้โหออกไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดานะเอาเอาแล้วจะเปิดการชกแล้วผมตอนนี้บางมียับได้ครับมาทุกการหนึ่งทีเรื่องทียังไงเจ้าบอลยับใต้ท้องมาครับผมส่วนบางมีบางมีหนึ่งสองมาออกสเต็ปจังหวะเราโอ้หนึ่งสองหนึ่งสองยังไงบางมีหนึ่งสองบางมี
กดเลยกดเลยบางมีกดเลยเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย แรงเลยแรงเลยแรงเลย
ไหนโด โดปะโดปลาเป๋าชนทะเลาะบางมีบางมีบางกันได้บางมีหนึ่งบางมียังไง โด่งปลากระป๋องมาหายใจลึกๆหน่อยครับผมว่าโอ้ย บางมีหนึ่งไงดีนะผมบางมีหนึ่งสองไปทีนะบางมีเราจากไหนเจ้าโด่งเจ้าโด่งเจ้าโด่งป้องกันยังไงการหาจุดไม่เจอนะโอ้ยหาเป้าไม่ ตัวแล้วโอ้แย่ โอ้โหว่ามีนั่นแกลีลาเหลือใช้ได้แล้วพลิกกันโอ้โหได้หนึ่งสองสามสี่แล้วโอ้โหสเต็ปยังไงโอ้โหไม่ธรรมดาคนมีของโอ้โหโอ้โหสายตรงสายดันหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห เจ้าโด่งปลากระป๋องนี่เป็นไงบ้างหาตุ่มจะไม่เจอเลยนะผมเจ้าโด่งนะ
สิบหมัดรัวๆเลยขอสิบหมัดรัวๆ
โอ้โหหนึ่งสองครับผม โอ้ยหนึ่งสองนะผมโอ้โหบังหนึ่งสองสามสี่โอ้โหบังโด่ง
ขอสิบแรกขอสิบแรก
หนึ่งสอง หนึ่งสองนะหนึ่งสองโอ้โห แย่แล้วผมโอ้โห ฝีมือนี่บอกเลยว่าโอ้โห
ขอสิบหมัดขอสิบหมัด
ไม่ธรรมดาสำหรับบางมีนะครับผม ในส่วนของไอ้เจ้าโด่งนี่ก็บอกว่าชวนทะเลาะไม่เลิกเหมือนกันนะหัวใจใหญ่กว่าตามมาเอาอย่างไหนหนึ่งชุดโอ้ โอ้ยบางมีบอกว่ายังไงบางมีบอกว่าหาช่องจังหวะอาจจะตัวเล็กกว่านะบางมีนะแต่โอ้โหฝีมือนี่เป็นเหนือกว่านี่นะส่วนบางมีนะส่วนเจ้าโด่งครับโอ้โหเดินไม่ยอมนะผมนะไม่ยอมเหมือนกันเจ้าโด่งก็ชวนทะเลาะเหมือนกันนะว่ายังไงหนึ่งสองบางมีนะโอ้โหฉากออกมาแล้ว footwork ครับประธานว่าโอ้โห
สามสิบวิสุดท้าย
เล็กๆนะหนึ่งสองนะ บางมีเจ้าตามเล็กใจคอยังไงเจ้าโด่งไม่ยอมขอคืน เจ้าโด่งไม่ยอมขอคืนแต่แย่นิดนึงนะโอ้โห คู่นี้บอกเลยว่าทรงมวยดีฮะทรงมวยดีทรงมวยดีฮะตอนนี้โอ้โห
สิบวิสุดท้าย
มาแล้วผมมาหนึ่งสองแล้วบางโด่งบางมีบางมีบางมียังไง โอ้มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา
หมดเวลา
โอ้ยขอเสียงตบมือให้คุณสู้หน่อยครับผมโอ้โห
ไม่หวั่นว่าใครหน้าไหนถ้าเข้ามาก็พร้อมเจอตาต่อตาฟันต่อฟันชี้หน้าท้าชกกันไปเลยมันคือศึกสงครามที่เลือดสาดคนดูก็ลุ้นตัวเกรงยืนจิกจนเสื้อขาดบางคนตะโกนเชียร์สุดเสียงจนเพื่อนด่าโซเชียลเดือดสัดจนไม่กล้าเลื่อนผ่านเตะสลบแล้วประกบตัวสะบัดคนละหมัดให้กระเด็นตาหลับหัวกับตาลปัด ปวดเก่งจนไปไกลให้โลกได้รู้จักสอยปลายคางเข้าขากันไกลจนฟันยางพลิกกลับรัวหมัดทีเหมือนดาวหางไม่มีออมจนหูดับ